สองร้อย
ได้ก็ได้เอามีแล้วเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไปอีกร้อยหนึ่งเป็นสอง
ก็ไว้เป็นสองหมานจำ
โอเคครับผม
ให้แล้วนะ
ครับผมเหลือแต่เฮายังไม่ได้ประกบตังกันเนาะ
นะครับ
ไม่ไม่มีแบงค์ย่อย
ครับโอ้ผมให้แล้วนะ
เอาโอเคอยู่ที่ผมเลยเนี่ย เออเลขเลขมาก่อนก็ได้จะได้ไม่งง อ่านี่นะ เวลาไอ้นั่นจะได้เคลียร์ให้ไปเลยเพราะว่าตังค์อยู่ที่ผมแล้ว
จอมอ อ่า
ฮะ เต็มสูสีแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นสูสี
ไม่ตอนนั้นแต้มมันไอ้สูสีแล้วเนี่ย
เอนี่
แต้มแต้ม สู้ไม่ได้แล้ววะ
ใครได้ เริ่มเอาเริ่มที่สี่
สู้ไม่ได้ ฟาวฟาวดีนะเขาฟาวอ่ะ
กรรมการมีกรรมการมีอย่าไปเถียงกัน
โอเคครับ นะครับมาชมคู่นี้นะครับน่าจะเป็นคู่ ปิดท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ เป็นนะครับเป็นแอดมินออฟนะครับ เดี่ยวกับเจ้าสนามนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเดือดนะครับราคานอกในนะครับ หลังจากเส้นแรกนะครับแอดมินออฟนะครับแพ้ไปนะครับด้วยแต้มขาดนะครับ ก็เลยขอแก้นะครับ นะครับตัวนี้เดือดนะครับขานอกนะครับ ก็เปิดหนึ่งยกสองมาจังหวะนี้ ตีหัวไปเรียบร้อยดีแล้วครับจังหวะนี้ พี่พี่พี่
ที่บางกอก
แต้มสี่ต่อห้า แอดมินออฟเสิร์ฟไป เมียนมาเปิดหนึ่งยกสองมาจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้แล้วครับ ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับแอดมินออฟนะครับ ห้าต่อห้า โอ้โหเสิร์ฟดีมากแล้วครับจังหวะนี้
เย้
นะครับ แต้มหกต่อห้าแอดมินออฟเสิร์ฟไปลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ พี่ออฟเปิดหนึ่ง ยกสองมาจังหวะนี้โอ้โหห่างแล้วว่าไงตีหัวยาวไป เมียนมาเจ้าสนามว่าไงจังหวะนี้ตีหัวไม่ข้ามแล้วครับจังหวะนี้
ดาบดามีแนวข้ามาเนาะ
มาฝั่งนี้นะครับ ป๋าแหวงนะครับเสิร์ฟน้ำนะครับแอดมินออฟ อ้าวรถรถหลบรถหน่อยเร็ว แต้มหกต่อห้าแอดมินออฟได้เสิร์ฟ เห็นมาเจ้าสนามเปิดหนึ่งยกสองมาตีหัวหลอกมาลูกนี้ว่าไงแอดมินออฟลั่นไปแล้วจังหวะแรก เมียนมาขึ้นเขียวมาพี่ออฟว่าไงยังได้ไหม ตีหัวไป เมียนมาว่าไงจังหวะนี้เขียวโอ้โหเรียบร้อยดีแล้วครับ แต้มห้าต่อหก พี่ออฟเปิดหนึ่งยกสองมา หกต่อหก
หัวหัว
แต้มหกต่อหกนะครับตอนนี้ มาดูนะครับแอดมินออฟจะเอาชนะได้หรือเปล่านะครับเซตนี้นะครับหลังจากเซตแรกนะครับแพ้ไปค่อนข้างขาดนะครับ แต้มหกต่อหก แอดมินออฟเสิร์ฟไปเมียนมาเปิดหนึ่ง ยกสองมาจังหวะนี้ เฉียวโอ้โห แอดมินออฟว่าไงจังหวะนี้ตีหัวโอ้โหโดนเกี่ยว โอ้โห ต้องให้แล้วครับจังหวะนี้นะครับเมียนมาเจ้าสนามนะครับ
ก็เลยใช้ชื่อได้ไหมยังไง
จะทำได้หรือเปล่านะครับแอดมินออฟนะครับ แต้มตามอยู่หนึ่งช่วงตัวนะครับ
แต่อภพวิรัตนี่แหละไม่ว่าเสียบัวเสียบัว
เจ็ดต่อหกเมียนมาเสือมาออฟเปิดหนึ่งโอ้โห
เนี่ยเราเทศตั้งแต่ที่กันแต่จากก็ดูกาเกียเทศเขาเลย กันเนี่ย เทศตอนนี้ยึดเท ปีเทปีตะกี้เนี่ยยึดเทยึดเนกีเกนกีได้ยึดแต่เลย
แปดต่อหก
มันเป็นยึดแลดอลลาร์แสนนะป้าป้าหลายเลย
เออ ยังทำได้นะครับสำหรับแอดมินออฟจังหวะนี้นะครับเกือบไปแล้วแล้วครับ โอ้ยในบาดเสียวแท้ แต้มหกต่อแปด ใส่สกอร์เลยหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยดีนะครับ เปลี่ยนส่งนะครับ แต้มเจ็ดต่อแปด แอดมินออฟได้เสิร์ฟขนานเส้นไปลูกนี้ว่าไง เมียนมาเจ้าสนามโอ้โหได้แต้มแล้วครับจังหวะนี้ ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ แปดต่อแปด แอดมินออฟได้เสิร์ฟเสิร์ฟไปตัดขวาไปลงวันนี้เมียนมาเจ้าสนามว่าไง เขียนเขียนเขียนถือล้อยางวะ โบโบเสียโบเสียโบเสีย
မတန်နေတာအကွက်တွေ ဘာတွေ မထိုးတတ်တော့ဘူးလားဟမ်
ฝั่งนี้ตามอยู่ <laughs> ใจเย็นๆ แปดต่อเก้านะครับตอนนี้แอดมินตามหนึ่งช่วงตัวโอ้โหเสิร์ฟดีนะครับจังหวะนี้ แอดมินออฟนะครับไปขอกำลังใจนะครับจากแฟนนะครับ เก้าต่อเก้า แอดมินออฟเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีนะครับ สิบต่อเก้า โอ้โหอย่างนี้เล่นดีนะครับสำหรับฝั่งเมียนมานะครับล็อกไว้ได้นะครับ
โอ้ย เกือบจะให้เขารับ จะได้แต้มง่ายไหม
ยังย่างขายวะนะครับ
ลาย
โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับสำหรับแอดมินออฟนะครับ สิบเอ็ดต่อเก้า แอดมินออฟได้เสิร์ฟขนานเส้นไปโอ้โหเสิร์ฟดีนะครับจังหวะนี้ ขอกำลังใจอีกแล้วนะครับ สิบสองต่อเก้านะครับ โอ้โหฝั่งนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไหลยาวเลยครับตอนนี้ สิบสามต่อเก้า ตรงนี้ว่าไงแอดมินออฟขึ้นแท่นหรือเปล่า ยังยัง โอ้โห ยังล็อกไว้ได้นะครับฝั่งโน้นนะครับเมียนมาเจ้าสนามนะครับ แอดมินออฟว่าไงจังหวะนี้ล็อกได้ไหม ตีหัวไปโดนหรือเปล่าทันไหมยังทันไหมหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ โอ้ โอ้โหนอนลงไปแล้วนะครับแอดมินออฟนะครับ อยู่ว่าได้ ถึงกับสุดเลยนะครับแอดมินออฟนะครับทิ้งตัวนอนเลยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะครับ สิบต่อสิบสามนะครับแอดมินออฟเปิดหนึ่งยกสองไปจังหวะนี้ ตีหัวไป โดนเกี่ยวแล้วอย่างนี้เมียนมาว่าไง โอ้โห ขยับขึ้นมาหนึ่งแต้มนะครับสำหรับเมียนมาเจ้าสนามนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบสาม
ดูเขาเตะตะกร้อเดิมดูเขาเตะตะกร้อเดิมพันเนี่ยดูเขาเตะตะกร้อเดิมพัน เล่นตะกร้อเดิมพันเนี่ย โอ้โหติดที่หายผมก็ไปพุ่งบางไปบางปิ้งมาเมื่อกี้
พี่ครับพี่ครับ เอานะครับมาดูจังหวะเสิร์ฟลูกนี้นะครับของแอดมินออฟนะครับจะขึ้นแท่นได้หรือเปล่านะครับ สิบสามต่อสิบเอ็ดเสิร์ฟผนาเส้นไปโอ้โหเมียนมาเปิดเสียนะครับจังหวะนี้ ขึ้นแท่นไปแล้วนะครับสำหรับแอดมินออฟนะครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่ง สิบสี่ต่อหนึ่ง เห็นมาว่าไงจังหวะนี้ โอ้โห เกมไปแล้วนะครับ จังหวะนี้นะครับ แอดมินออฟนะครับทำได้นะครับ สำหรับเซตนี้นะครับแอดมินออฟนะครับ นอกในนะครับก็น่าจะ ร่วมๆ สองสามพันนะครับนอกในนะครับตามที่ เห็นนะครับ พี่ออฟท่อนท่อนสาม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม ครับ ไม่รู้อยู่ว่าเป็นเป็นอ้อยนั่นนะ บ่กล้าจับ เรียมเป็นแต่ไห้ก็จังไห้นะ นะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับจะ ตัดไลฟ์สดไว้ก่อนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ